สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอ่อแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะครับ มาจากข้อเขียนสั้นๆ ชิ้นหนึ่ง คือเขาเปรียบเทียบการทำงานของสติ สมาธิ แล้วก็ปัญญาไว้น่าสนใจมาก
ค่ะ
ใช้ภาพเปรียบเทียบที่เอ่อผมว่าหลายคนน่าจะนึกภาพออกเลยก็คือวัวเทียมเกวียนนะครับ
อ๋อ ภาพนี้คลาสสิกเหมือนกันนะคะ เห็นภาพชัดดี
ใช่ครับ ชัดมาก แล้วก็เอ่อเป้าหมายที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจความสัมพันธ์ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความสมดุล
อืม
ระหว่างสติ สมาธิ ปัญญา ผ่านภาพวัวเทียมเกวียนเนี่ยแหละครับ ว่ามันสอนอะไรเราได้บ้าง โอเค เรามาแกะเรื่องนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ คือแก่นของอุปมาเนี้ยเขาเปรียบสติกับสมาธิรวมกันนะคะ เป็นเหมือนเอ่อวัวตัวซ้าย
ครับ บัวสาย
ส่วนปัญญาเนี่ยเป็นวัวตัวขวา
อ๋อ โอเค ซ้ายขวา
ค่ะ แล้ววัวสองตัวนี้ก็ลากเกวียน ซึ่งเกวียนในที่เนี้ยเขาบอกว่าเป็นขันธ์ห้า
ขันธ์ห้าก็คือเอ่อตัวตนชีวิตประสบการณ์ของเราทั้งหมดใช่ไหมครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วคนที่ขับเกวียนนี้ก็คือจิตของเรานั่นเอง
จิตเป็นคนขับ
ค่ะ เป้าหมายก็คือพาเกวียนขันธ์ห้าเนี่ยไปบนเอ่อเส้นทางสายกลาง หรือที่เราคุ้นกันว่ามรรคมีองค์แปดนะคะ
ครับผม
ซึ่งพอฟังภาพรวมแบบนี้สิ่งที่มันเด่นขึ้นมาชัดๆ เลยก็คือเรื่องความสมดุลที่ว่านี้แหละค่ะ
อืม เน้นเรื่องสมดุลจริง
ค่ะ ระหว่างพลังสองฝั่ง คือฝั่งนิ่งๆ สงบสงบคือสติสมาธิ กับฝั่งที่เอ่อเข้าใจรู้แจ้ง คือปัญญา มันต้องไปด้วยกันได้สัดส่วนกัน
ๆ ภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้เอ่อเราลองมาดูรายละเอียดที่เขาเขียนเขาว่าไว้หน่อยไหมครับ เรื่องวัวแต่ละตัวถ้าเกิดมันไม่สมดุลกันนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เรื่องจากวัวตัวซ้ายก่อนเลย ที่ว่าเป็นสติบวกสมาธิ
ค่ะ สติกับสมาธิ
ข้อเขียนเขาบอกว่าถ้าคนขับเกวียนเนี่ยเอ่อมุ่งแต่จะพัฒนาสติสมาธิมากไป
อืม
เหมือนกับเร่งแต่วัวตัวซ้ายนี่แหละ แต่ว่าวัวขวาคือปัญญา มันเอ่อตามไม่ทัน
กำลังไม่พอเนอะ
ใช่ครับกำลังไม่สมดุลกัน ผลจะเป็นยังไงครับ
ผลก็คือเกวียนจะเสียศูนย์ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หมุนคว้าง
หมุนขวาง
แล้วก็เบนออกนอกเส้นทางไปตกอยู่ข้างทางด้านขวาเลย
ตกขวา เพราะเน้นสติสมาธิมากไป
อืม
ภาพนี้น่าคิดนะครับ มันสะท้อนถึงอะไรได้บ้างครับ ในการปฏิบัติจริง
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ถ้ามองในเชิงปฏิบัติเลยนะคะ การที่เราเน้นฝึกสมาธิมากๆให้จิตสงบแน่วแน่อย่างเดียวเลย
ๆอืม
แต่ว่าเอ่อขาดปัญญามาควบคู่กันไปเนี่ย
ครับ
มันอาจจะทำให้เราได้ความสงบนะ สงบจริง
อืม
แต่เป็นความสงบที่แบบว่าแห้งๆอะค่ะ
แห้ง
คือไม่ได้ทำให้เกิดความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ไม่เห็นไตรลักษณ์ หรือ บางทีเอ่อหนักกว่านั้นคือไปยึดติด
ติดในความสงบเหรอครับ
ใช่ค่ะ ติดในความสุขจากสมาธิหรือสมถะ คิดว่าเออเนี่ยแหละเป้าหมายแล้วพอใจแค่นี้
อ๋อพอใจแค่สงบ
ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วสมาธิสำคัญมากนะคะ เป็นฐานเลย แต่ถ้าสงบอย่างเดียวมันยังไม่พอที่จะทำให้หลุดพ้นจากกิเลสได้จริง ๆ ถ้าไม่มีปัญญามาช่วยให้เข้าใจความจริง
ครับ
การที่เกวียนตกไปทางขวาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราเอียงไปทางสมาธิมากไป จนลืมพัฒนาปัญญาให้มันเท่าทันกันนะคะ
พอเห็นภาพเลยอะครับว่าสงบอย่างเดียวแต่ไม่เข้าใจก็ยังไม่ใช่ทางสายกลางแท้ๆ ทีนี้เออเราจะกลับกันล่ะครับ
กลับกัน
ถ้าเราไปเน้นวัวตัวขวาคือปัญญามากไปล่ะครับ โดยที่วัวซ้ายสติสมาธิมันอ่อนกำลังหรือตามไม่ทัน ข้อเขียนว่าไว้ไงบ้างครับ
ทางตรงข้าม ข้อเขียนก็ชี้ไว้เหมือนกันค่ะ ชัดเจนเลยว่า ถ้าคนขับมัวแต่เร่งวัวขวาคือเน้นแต่คิด พิจารณา หาความรู้ความเข้าใจอย่างเดียวเลย
เน้นปัญญา
ใช่ค่ะ เน้นปัญญามากๆ แต่ว่าฐานของวัวซ้ายคือสติ ความรู้ตัว กับสมาธิความตั้งมั่นของจิตมันไม่แข็งแรงพอ
ครับ ฐานไม่แน่น
ผลก็คือเกวียนก็จะเสียสมดุลอีกเหมือนกัน แต่คราวนี้จะหมุนไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็ออกนอกเส้นทางไปเหมือนกัน
อ้าว ตกซ้ายอีกทางหนึ่งเพราะเน้นปัญญาแต่ขาดสติสมาธิ อันนี้น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ มันหมายความว่า เอ่อ รู้เยอะ คิดเก่ง อาจจะไม่พอเลยครับ ถ้าจิตไม่นิ่งพอ
ฟังเยอะ คิดเก่ง อธิบายธรรมะได้แบบลึกซึ้งเลยนะ
ครับ ดูเหมือนจะเก่งมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าเอาเข้าจริงนำความรู้นั้นมาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เปลี่ยนตัวเองไม่ได้ เปลี่ยนนิสัยเดิมๆไม่ได้อะค่ะ
อืม
ถามว่าทำไมก็เพราะมันขาดกำลังของจิตไงคะ
กำลังจิต
ค่ะ ขาดสมาธิคือความตั้งมั่นที่จะคุมความคิดไม่ให้มันฟุ้งไปตามเรื่องตามราว หรือขาดสติ คือความระลึกรู้ตัวในปัจจุบัน ที่จะคอยเอ่อเท่าทันความคิดหรือกิเลสที่มันผุดขึ้นมา
ครับผม
ปัญญามันก็เลยกลายเป็นแค่ความคิด ความจำหรือความเข้าใจแบบผิวๆ ที่เราเรียกว่าสุตตมยปัญญา หรือจินตามยปัญญานะคะ
ปัญญาจากการฟัง การคิด
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่ถึงขั้นภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนเราจากข้างในได้จริง
ครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เอ่อกับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นเลยว่าปัญญาที่จะพาเราไปถึงความหลุดพ้นได้จริง ๆ มันต้องอาศัยฐานที่มั่นคงของจิต คือสติกับสมาธิเป็นพลังขับเคลื่อน
เหมือนวัวสองตัวต้องแข็งแรงเท่าๆกัน
ใช่ค่ะ ต้องแข็งแรงแล้วก็ก้าวไปพร้อมกันอย่างสมดุล เกวียนชีวิตถึงจะไปข้างหน้าได้ตรงทางด้วย
โหการเปรียบเทียบนี้มันเอ่อทำให้เห็นภาพชัดจริง ๆ นะครับว่าสติสมาธิปัญญามันต้องเกื้อกูลกัน ขาดอันไหนไปก็เอียงเลย
ค่ะ ใช่เลย
ทีนี้มันมีอีกส่วนที่เรายังไม่ได้ลงรายละเอียดกัน ก็คือคนขับเกวียน
อ๋อ ใช่ค่ะ
ที่ข้อเขียนบอกว่าเป็นจิตของเรานี่แหละครับ บทบาทของคนขับนี่สำคัญยังไงครับ
โอ้โหสำคัญมากเลยค่ะ เพราะต่อให้วัวดี เกวียนพร้อม แต่ถ้าคนขับเอ่อไม่เก่งขับไม่เป็น
ก็ไปไม่รอด
ใช่ค่ะ เกวียนก็ไปไม่ถึงไหนอยู่ดี ข้อเขียนเขาเน้นเลยนะคะว่า คนขับหรือจิตเนี่ยต้องฉลาดในการบังคับวัว
ฉลาดในการบังคับวัว
ค่ะ คือต้องรู้จักใช้ทั้งสติสมาธิปัญญาให้มันพอดีพอดีกับสถานการณ์นะคะ
คำว่าฉลาดในการบังคับวัวนี่ขยายความได้ไหมครับว่า ฉลาดแบบไหนหรือต้องทำยังไง
มีค่ะ ข้อเขียนเขาขยายว่า ความฉลาดของคนขับหรือจิตเนี่ยอยู่ที่การรู้จักดึงและเร่ง
ดึงกับเร่ง
ค่ะ ดึงและเร่งวัวทั้งสองตัวให้มันสมดุลกันตลอด ให้พอเหมาะพอดีได้สัดส่วน ไม่ใช่แค่ตอนทางตรงๆนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ทางตรง
แต่รวมถึงตอนเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือตอนเจอสภาพทางที่มันต่างกันไป เช่น ทางขรุขระ ทางชัน หรือทางลื่นอะไรแบบนี้ค่ะ
หมายความว่าคนขับต้องไว ต้องประเมินสถานการณ์เป็น
ใช่เลยค่ะ ต้องรู้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ควรจะผ่อนวัวซ้าย เร่งวัวขวา หรือตอนไหนต้องเร่งซ้าย ผ่อนขวา หรือตอนไหนต้องให้ทั้งคู่ออกแรงเท่าๆกันไปพร้อมกัน
อืม เพื่อให้เกวียนมันยังอยู่บนทางสายกลาง
ถูกต้องค่ะ ให้มันมุ่งหน้าต่อไปได้
ประเด็นเรื่องความสมดุลที่ต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพของทางนี่ น่าจะเป็นหัวใจเลยนะครับ มันไม่ใช่สูตรตายตัวว่าต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ ตลอด
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะคำว่าพอเหมาะพอดีได้สัดส่วนสมดุลที่เขาใช้เนี่ย มันไม่ใช่สมดุลแบบนิ่งๆ แข็งๆ นะคะ
ครับ
เข้ากับสถานการณ์อารมณ์ความคิดปัญหาที่เราเจอณตอนนั้นๆ
ครับผม
อย่างบางทีชีวิตเจอเรื่องแรงๆ เข้ามาจิตใจมันฟุ้งซ่านง่ายใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนั้นอาจจะต้องเน้นเร่งหัวซ้าย คือฝึกสติฝึกสมาธิให้เยอะหน่อยให้จิตมีกำลังตั้งมั่นได้
ให้จิตนิ่งก่อน
ใช่ค่ะ แต่นิ่งแล้วก็ไม่ใช่ปล่อยเลยนะ ก็ต้องไม่ลืมใช้ปัญญาพิจารณาปัญหาไปด้วย
อ๋อ ต้องใช้คู่กันไป
ค่ะ หรือบางช่วงที่เราอาจจะติดในความคิดบางอย่าง หรืออยากเข้าใจอะไรให้ลึกซึ้งขึ้น ก็อาจจะต้องเน้นเร่งวัวขวา
เน้นปัญญา
ค่ะ ใช้ปัญญาคิดพิจารณาใคร่ครวญให้มาก แต่ก็ต้องมีสติสมาธิเป็นพื้น คอยประคองไม่ให้ความคิดมันเตลิดไปไกล
ครับ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไป
ใช่ค่ะ เป้าหมายของการปรับสมดุลที่ไม่หยุดนิ่งนี่ ก็เพื่อให้เราสามารถพาเกวียนไปได้ตลอดรอดฝั่ง อย่างที่ข้อเขียนว่าไว้
ครับผม ก็คือบรรลุเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางธรรม หรือแค่การใช้ชีวิตให้มีความสุข สงบ ไม่สุดโต่งไปทางไหน
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย
การอธิบายเรื่องความฉลาดของคนขับ กับความสมดุลที่ต้องปรับได้นี่มันเอ่อให้ภาพที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ
ค่ะ
มันทำให้เห็นว่าการฝึกจิตนี่มันไม่ใช่แค่ทำอย่างเดียว แต่เป็นศิลปะเลยนะ ศิลปะของการปรับสมดุล
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็ไปตรงกับบทสรุปของเออผู้เขียนข้อความเนี้ยคือท่านอโศกะ ที่เขียนไว้เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง ท่านสรุปไว้ตอนท้ายว่า จึงขอให้เน้นทั้งสติ plus สมาธิ และปัญญาไปพร้อมๆกันเด้อ
<laughs> ค่ะ ลงท้ายน่ารักดีนะคะ
ครับ เรียบง่ายแต่ตรงประเด็นมาก พร้อมๆกันนี่แหละ
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจเลยที่อุปมาวัวเทียมเกวียนต้องการจะบอก
ถ้าอย่างนั้นเอ่อจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทั้งวัวซ้ายวัวขวา เกวียน คนขับ เราพอจะสรุปแก่นสำคัญจากข้อเขียนนี้ได้ว่ายังไงบ้างครับ
อืม ดิฉันคิดว่าแก่นสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือความเข้าใจเรื่องสมดุลที่เคลื่อนไหว หรือ Dynamic Balance นี่แหละค่ะ ในการพัฒนาจิตใจ
ครับ สมดุลที่เคลื่อนไหว
มันไม่ใช่การเลือกว่าจะเอาสติสมาธิหรือจะเอาปัญญา แต่เป็นการเอ่อบูรณาการสองอย่างนี้ให้มันทำงานด้วยกันอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์จริงๆ
ครับผม
อุปมานี้มันส่งพลังมากนะในการชี้ให้เห็นผลเสียของการเอียงสุดไปข้างใดข้างหนึ่ง
ครับไม่ว่าจะตกขวาเพราะติดสงบหรือตกซ้ายเพราะฟุ้งซ่านคิดมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งสองทางมันก็ทำให้เกวียนชีวิตของเราไปไม่ถึงไหนบนเส้นทางสายกลางอะค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือบทบาทของจิตที่เป็นคนขับเกวียนเนี่ยแหละค่ะ
คนขับต้องฉลาด
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่มีวัวดี ทางดี แต่คนขับต้องฉลาด ต้องมีทั้งความรู้ คือรู้ว่าอะไรคืออะไร สติ สมาธิ ปัญญา ทางคืออะไร แล้วก็ต้องมีความชำนาญด้วย
ชำนาญในการปรับสมดุล
ถูกต้องค่ะ ทักษะในการดึง การเร่งให้พอดีกับสภาพการที่เปลี่ยนไป ซึ่งความฉลาดความชำนาญเนี่ยแหละ ที่มันต้องมาจากการฝึกฝน สังเกต แล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
เป็นการสรุปที่เอ่อครอบคลุมแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากครับทำให้เห็นว่าการเดินทางของจิตเนี่ยมันใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์จริง ๆ นะครับ ในการประคองให้สมดุล
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะจบกันผมอยากจะเอ่อชวนคิดต่อนิดนึงครับ เป็นคำถามที่อาจจะไม่ได้มีคำตอบตรงๆ ในข้อเขียนนี้นะครับ แต่เผื่อเราเอาไปสำรวจตัวเองต่อได้
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คำถามแรกคือ ในการเดินทางด้วยเกวียนขันธ์ห้าของเราแต่ละคนเนี่ยเราจะมีเอ่อสัญญาณหรือวิธีสังเกตตัวเองได้ยังไงครับว่า เอ๊ะตอนนี้เกวียนเราต้องการการดูแล หรือต้องการกำลังจากวัวซ้ายคือสติสมาธิมากกว่า หรือต้องการจากวัวขวาคือปัญญามากกว่ากัน
อืม คำถามดีมากเลยค่ะ
อะไรคือสัญญาณว่าเราเริ่มเอียงหรือว่ากำลังพอดีแล้ว
ค่ะ น่าคิดมาก
แล้วก็คำถามที่สองที่เกี่ยวข้องกันคือ ลองนึกถึงสภาพของทางจริง ๆ ในชีวิตเราดูครับ
ค่ะ
สถานการณ์ต่างๆ ใช่ครับ มีสถานการณ์แบบไหนบ้างที่อาจจะแบบว่า บีบให้เราต้องเร่ง หรือผ่อนวัวตัวใดตัวหนึ่งตอนพิเศษเลย ชั่วคราว เพื่อให้เกวียนมันยังไปต่อได้บนทางสายกลางไม่ตกขอบไปซะก่อน
อื ม การปรับน้ำหนักชั่วคราว
ครับ แล้วการปรับนี่ควรทำแค่ไหนยังไง ถึงจะเรียกว่าพอเหมาะพอดีอย่างที่เขาว่าไว้
โห เป็นคำถามที่ต้องกลับไปใคร่ครวญกับตัวเองเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ คงไม่มีคำตอบสำเร็จรูปเนาะเพราะทางใครทางมันแต่การตั้งคำถามแล้วก็หมั่นสำรวจตัวเองอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นี่ ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของความฉลาดของคนขับเกวียนที่เราคุยกันนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อเขียนจากท่านอโศกะ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ที่ให้อุปมาวัวเทียมเกวียนที่ทรงพลังมากทำให้เราได้คิดได้เข้าใจเรื่องความสมดุลของสติสมาธิปัญญาในมุมที่ลึกขึ้น
ค่ะ เป็นประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ
ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเดินทางของทุกท่านนะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ